พระคาถาชินบัญชร อัญเชิญพระสูตรต่างๆ ในพระพุทธมนต์มาเป็นกำแพงแก้ว ด้วยคาถาที่ 12 คาถาที่ 13 และคาถาที่ 14 คาถาที่ 12 ว่าดังนี้ ชินาณาวะระสังยุตตา สัตตัปปาการะลังกตา วาตะปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชฌัตตุปัททวา อะเสสา วินะยัง ยันตุ อะนันตะชินะเตชะสา คาถาที่ 13 ว่าดังนี้ วะสะโต เม สะกิจเจนะ สะทา สัมพุทธะปัญชะเร ชินะปัญชะระมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทา ปาเลนตุ มัง สัพเพ เต มหาปุริสาสะภา คาถาที่ 14 ว่าดังนี้ อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัททโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะราโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิ ชินะปัญชะเรติ เป็นการอัญเชิญพระสูตรต่างๆ ในพระพุทธมนต์มาเป็นดุจกำแพง ล้อมรอบตัวเราถึงเจ็ดชั้น ให้ตัวเราเองอยู่ในความคุ้มครองด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์